ชุมชนในตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักนะคะวันนี้ยังคงเงียบเหงาค่ะประชาชนยังคงอยู่ในศูนย์อพยพนะคะแม้ว่าวันนี้การประชุม จี บี ซี จะผ่านไปด้วยดี บรรยากาศที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ช่วงเย็นวันนี้เหตุการณ์ยังคงปกติค่ะโดยในพื้นที่ของตำบลตาเมียงทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมฝ่ายปกครองในพื้นที่ยังคงวางกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านดูแลพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังโดยยังไม่อนุญาตให้ประชาชนกลับเข้ามาอาศัยในบ้านเรือนนะคะซึ่งจากการสัมภาษณ์ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงเผยว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกับทางจังหวัดอีกครั้งถึงมาตรการในการแจ้งประชาชนให้กลับเข้าสู่หมู่บ้านโดยต้องเป็นการหารือกับฝ่ายความมั่นคงด้วยภายหลังการประชุม จี บี ซี ในวันนี้ผ่านไปด้วยดี ขณะที่วันนี้ค่ะกำลังพลของกองทัพบกได้ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนะคะที่ส่งเสบียงอาหารรวมถึงสิ่งของที่จำเป็นมาให้อย่างไม่ขาดสายและมีเพียงพอตั้งแต่การปะทะกันในวันแรกจนถึงวันนี้พร้อมยืนยันว่าค่ะสิ่งของที่กำลังพลแนวหน้าได้รับนั้นมีเพียงพอพร้อมขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องประชาชนทุกคนส่งมาถึงทหารไทยทุกนาย
ในห้วงก่อนการปะทะครับ มีการสนับสนุนจากประชาประชาชนครับและให้ความร่วมมือกับทางส่วนเราเป็นอย่างดีครับ โดยประชาชนจะมามอบทั้งน้ำดื่ม อาหารแห้ง และสิ่งอุปโภคบริโภคต่างๆครับ เราก็จะนำอาหารและก็น้ำดื่มส่วนนี้ครับ ไปน้ำไปไว้แต่ละบังเกอร์ครับ เพื่อที่จะให้เพียงพอในการสู้รบอย่างน้อย สามถึงห้า วันครับ ในในเรื่องการส่งบำรุง มันก็จะคำนึงถึงความอันตรายครับ เมื่อมีความอันตรายเราก็จะส่งได้ ไม่ตามจำนวนมื้อครับ ก็อาจจะบางวันก็สองมื้อบางวันสามมื้อก็มีครับ แต่จะเป็นอาหารที่ ประกอบง่ายๆครับ อาจจะมีข้าวเหนียว ปลาทูหรือ ไส้กรอกไข่ แล้วมีอาหารเสริมต่างๆครับ จะให้สามารถดำรงอยู่ได้ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าการประชุม จี บี ซี วันนี้จะจบลงด้วยดีนะคะและมีการลงนามในข้อตกลงทั้ง สิบสาม ข้อเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศโดยเฉพาะการหยุดยิงและการเพิ่มเติมกำลังแต่กองทัพเองค่ะก็ยังต้องมีการวางกำลังเพื่อป้องกันการกระทำที่ไม่เรียบร้อยต่อแผ่นดินในเขตอธิปไตยของไทยด้วยค่ะ ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ